สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทินกรพันเทศ ชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับ ปีนี้ 37 ครับ
ครับ
37มาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดอุดรครับ
อุดร
ครับ
ครับผม
นะมาในชุดนี้นักกีฬาแน่ๆเล่นกีฬาอะไรคะเนี่ย
ครับ ตะกร้อชายหาดทีมชาติ
นี่คือพี่เป็นนักกีฬาทีมชาติของเราเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ดีใจดีใจ
sepak takraw ชายหาดเนี่ยมันแตกต่างจาก sepak takraw ไหม
คือความแตกต่างคือบนพื้นปกติเราจะใส่รองเท้าเล่น
ครับ
แต่บนชายหาดก็คือจะไม่มีรองเท้าให้ใส่ครับผม
คือเท้าเปล่าเลยฮะ
โห
ใช่ครับเท้าเปล่า
แล้วลูกตะกร้อเป็นแบบเดียวกันป่ะคะ
แบบเดียวกันครับ
อียา ตั้งแต่ติดทีมชาติมาเนี่ยกวาดเหรียญอะไรมาบ้างแล้วคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
มันเยอะครับ
มันเยอะ ใหญ่ๆอะใหญ่ๆเลย
เอาได้ภูมิใจที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ได้เหรียญทองเอเชียนบีชเกม
ครับ
4 สมัยซ้อนครับ
ว้า ไม่ธรรมดา โทษนะคะติดทีมชาติตอนอายุเท่าไหร่คะ
ผมติดเยาวชนทีมชาติอายุไม่เกิน 18 ปี
โอ
ครับ
แต่ตอนนั้นมันจะเป็นของเซปักอยู่ครับ
้
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นชายหาด
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ผมอยากรู้เหลือเกินมีความยากลำบากขนาดไหนฮะกว่าจะติดทีมชาติได้
ก่อนที่จะขึ้นมาติดทีมชาติเนี่ยผมก็ต้อง สู้ชีวิตมาเหมือนเด็กบ้านนอกคนหนึ่งคือครอบครัวก็พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เท่าที่ผมจำความได้ก็ประมาณ 6-7 ขวบนั่นแหละครับ
ครับ
ก็แล้วผมก็
แล้วอยู่กับใครโทษนะโทษ
คือจะอยู่กับป้าครับตั้งแต่เด็ก
ครับ
คือป้าจะเป็นคนเลี้ยง
ค่ะแล้วหลังจากนั้น
เผอิญว่าโชคดีตรงที่แบบครูที่อยู่บ้านนอกเนี่ยเขาเห็นแววทางด้านกีฬาเราเขาก็เลย
ครับ
พามาสอบผมก็ได้มาเข้าโรงเรียนกีฬาที่จังหวัดอุดร
ครับ
พอเรียนจากจังหวัดอุดรเสร็จปั๊บก็มีเปิดคัดกีฬาเยาวชนทีมชาตินะอายุไม่เกิน 18 ปีครับ
ตะกร้อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตลอดเวลาช่วงนั้นใครส่งเสียคะ
มันจะเป็นแบบว่าหาเลี้ยงตัวเองครับเราหาเงินเรียนจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าอะไรทุกอย่างครับเลิกเรียนมาก็ไปล้างจานไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาติดทีมชาติ
เคยท้อไหมครับ
ก็ท้อครับบางทีก็ท้อคิดกับตัวเองว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้งี้แต่คือมันถอยไม่ได้ครับ
แล้ว เวลาเราเหนื่อยเวลาเราท้อเนี่ยครับเรามีแรงที่มันทำให้เราสู้ต่อครับคืออะไร
คือคำว่าครอบครัว มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นเขา
ครับ
ผมก็เลยเอากีฬาเนี่ยเข้ามาเหมือนมันเป็นยา มาช่วยให้มันเติมเต็มชีวิตของเราไม่ต้องไปคิดเรื่องที่มันเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ว่าอยากทำอะไรตอนนั้นนะครับ
ณตอนนั้นคือในการเล่นกีฬาไม่เคยคิดเลยว่าจะติดทีมชาติ แต่มีอย่างหนึ่งที่คิดคือกีฬาช่วยให้เรามีงานทำ
ทุกวันนี้ทำอาชีพอะไรครับ
ทุกวันนี้ผมรับราชการทหารครับ
ครับผม
อ๋อทัพไหนคะเนี่ย
อยู่รบพิเศษครับ
อุ้ย
หน่วยรบพิเศษโอเค
โลกพิเศษ
โอเค
หน่วยรบพิเศษนะคะเตะ
ตำแหน่งฮะตำแหน่งถามตำแหน่งได้ไหม
สิบเอกทินกรพันเทศครับ
โอเค
ครับผม
เอาล่ะวันนี้อยากดูฝีมือของคุณหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
ความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
ก็ผมอยากได้ อุปกรณ์กีฬาอยากจะเอาไปบริจาคให้กับโรงเรียนที่เขาขาดแคลนเกี่ยวกับอุปกรณ์การกีฬาอย่างนี้ครับ
ครับ
นะเราเคยมีโอกาสเราอยากมอบโอกาสให้กับเด็ก
ครับ
โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับหนึ่งครับสวัสดีครับท่านคณะกรรมการครับชื่อเต็มๆสังกัดนะครับ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ พลร่มป่าหวายสิบเอกทินกรพันเทศครับ
คนล่มเลยฮะ
นี่คือในแง่ของอาชีพนะครับส่วนในวงการตะกร้อฉายาของเขาคือ ทินกรร้อยท่า ใครเคยดูตะกร้อเคยเห็นท่าต่างๆมาแล้วนะครับผมบอกได้เลยคนคนนี้สร้างท่าใหม่ๆเกิดขึ้นในวงการครับ
ครับ
ผมพูดมากเท่าไหร่ท่านคณะกรรมการก็นึกภาพไม่ออก
ไม่ออก
มีวิธีเดียวครับหนึ่ง แสดงเขาดู
ได้ครับ
พร้อมนะครับทีมงานครับอุปกรณ์มาเลยครับมา หนึ่งวอร์มก่อนนะครับโอ้โหดูท่าวอร์ม
โอ้ยยืด
เส้นยืด
นี่คือท่าวอร์มครับ
ยืดโอ้โหยืดแบบ
มากอ่ะ
โอ้ my god โอ้โห นักเต้นบางคนยังทำไม่ได้นะคะเมื่อกี้
ผมไม่ได้อะไม่ได้มีทางอะ
ทางคณะกรรมการและท่านผู้ชมครับผมต้องขอเชิญตัวชงกันครับดีกรีอดีตทีมชาติครับแชมป์เอเชียนเกม5สมัย
โอ้โห
แชมป์ซีเกม9สมัย
โอ้
ขอเชิญพบกับพี่โอเล่ครับเชิญครับ สวัสดีครับโอเล่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยตายแล
ขอบคุณมากนะค้รับขอบคุณมากครับ
ว
อยู่หน่วยรบเดียวกันครับ
โอ้โห
เดี๋ยวหนึ่งครับท่าแรกที่จะโชว์ลีลาก่อน ชื่อท่าอะไรครับ
ท่านี้ลูกเตะจังหวะสอง
ลูกเตะจังหวะสอง
ครับ
ผมก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับเชิญครับ พร้อมครับเชิญครับ
ใครจะรับ
ดูไม่ทัน
ครับ
ว่าจังหวะสองที่ว่าคืออย่างไร ขอชมภาพ super slow ครับ นี่คือ
ก็ขึ้นไป เหมือนจะเตะ
เหมือนจะเตะข้างนี้แต่เตะอีกข้างนึง
จังหวะแรก เหมือนกับเราหลอกคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ที่เขากระโดดขึ้นมาบล็อกเนี่ยก็คือให้บล็อกลงก่อน
ครับ
อ๋อกระโดดลงไปก่อน
แล้วก็ค่อยเตะ
แล้วค่อยเตะ
นี่คือลูกเตะจังหวะสองครับ ท่าต่อไปครับ
ท่าต่อไปก็คือจะเป็นลูกพลิกแพลงครับ
ลูกพลิกแพลง
พลิกแพลง
พลิกแพลงนะครับเชิญครับ โอ้
ใช้ถีบอ่ะ ใช้ถีบ
คือ ผมนึกเป็นคู่ต่อสู้ของเขาครับเวลาเขาลอยตัวขึ้นไปเรานึกไม่ออกเลยว่าเขาจะ
ไหลขบเบ็ดมากอ่ะ
ใช้ท่าอะไรฮะโอ้โหเดาทางยากมาก
แต่เราสามารถที่จะเลือกเล่นคือมันต้องดูหลักๆเลยคือต้องดูคนที่ส่งลูกให้เรา จังหวะแล้วเราสามารถที่จะเลือกเล่นลูกนั้นๆได้
ว่าเราจะใช้ลูกไหนได้เราต้องดูบล็อกคู่ต่อสู้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับต้องดูด้วย
โอ้โหมันคือการตัดสินใจแบบ1/100วินาทีมันต้องรีบตัดสินใจคือมันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเดี๋ยวนั้นนะครับ
ดูหน้างาน
ไปดูลูกพลิกแพลงกันครับเชิญครับ มาแล้วครับ ลอยตัวขึ้นไปแล้วครับ
เขาจะทำอะไร
พลิกพลิกโอ้โห
โอ้ คือ เหมือนจะหยอดแต่จริงๆแล้ว
ทีบอกหลังครับ
ถีบลูกออกหลังไปอีกโอ้โห
คู่ต่อสู้โมโหนะคะเนี่ย
รับมือด้วยยากมากครับ
ครับ
ท่าต่อไปคือท่า
หลอกว่าจะฟาดขวาแต่ฟาดซ้าย
ครับ
ขอให้พี่หอยพูดค่ะ
พี่หอยครับ
ขอให้พี่หอยพูดค่ะ
พี่หอยครับท่านี้คือท่าอะไรครับ
หลอกที่จะพาดฝา แต่ฟาดซ้าย
ต่อรองหน่อยไหมครับท่านี้คือท่า
ปกติผมไม่ค่อยเลือกครับเพราะปกติผมฟาดเรียบมากกว่าครับ
ปากดีเหลือเกิน
เชิญครับประจำที่ครับ หลอกว่าจะฟาดขวาแต่ฟาดซ้ายพร้อมแล้วมาครับ
โอ้ อ๋อ
โอ้โห หลอกว่าจะฟาดขวาแต่ฟาดซ้ายนะครับลอยไปแล้วครับ
อันนี้คือขวาต้องมาแล้วขวาต้องมาแล้ว
โอ้โหเขาค้างได้นาน
โอ้โหยังถีบตัว
อ๋อนี่ไง
อืม
ต่อไปได้อีก
ไม่ขวาไม่ไปต่อ
คือ ใช่คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยต้องรอจังหวะขาขวามาถึงภารกิจแรกของหนึ่งครับยอดเยี่ยมครับ ลีลาลูกต่างๆครับ เข้าสู่ภารกิจที่เราต้องลุ้นกันครับทีมงานครับขออุปกรณ์เพิ่มครับ
โอ้แม่นนะต้องตบใช่ไหม
โอ้ยตรงนี้อ่ะ
ตบตรงนี้นะต้องโดน
อุปกรณ์ท้าทายพี่หนึ่งคือกระป๋อง3ใบนี้เรามาติดตามเชียร์พี่หนึ่งกันต่อครับ
โจทย์ของเราคือให้หนึ่งฟาดต้องโดนกระป๋องแดงและห้ามโดนกระป๋องเงิน
โอ้ตายแล้ว
โอกาส3ครั้งครับ โอกาสครั้งที่1เตรียมตัวนะครับ ไปครับเชิญเลยครับ โอ้ย ลูกนี้คือหลอกว่าจะฟาดกระป๋องแดงแต่ฟาดกระป๋องเงิน ขอฟาดกระป๋องแดงนะครับ มาครับโอกาสครั้งที่2ครับ เชิญครับ โอ้โห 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 สุดยอดครับทินกรร้อยท่าครับ และขอเสียงปรบมือขอบคุณโอเล่ครับขอบคุณโอเล่ด้วยครับ นี่คือตำนาน sepak takraw ทีมชาติไทยเช่นกันนะครับเดี๋ยวจะมีโจทย์พิเศษมอบให้กับหนึ่ง
ครับ
ขอให้เจอคนนี้ดีกว่า เจ้าของ14เหรียญทองซีเกม
โอ้โห
10เหรียญทองเอเชียนเกมมีคนเดียวในเมืองไทยครับพรชัย เค้าแก้วครับ
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
สวัสดีครับ รู้จักกัน รู้จักกัน
ครับรายการครับ
รู้จักกันทีมชาติทั้งคู่
ครับผม
ครับ
สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมบอกเลยว่าในเมืองไทยเนี่ย คือผมยกย่องคนนี้ที่สุดเกี่ยวกับทางด้านฝีมือ
ครับ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนคนนี้ที่มายืนอยู่จุดนี้ครับผม
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือ ประวัติศาสตร์ของวงการ sepak takraw ไทยนะครับวันนี้ซูเปอร์ฮันเดรดของเราขอท้าแมตช์พิเศษครับ ดวลกัน ใครได้7แต้มก่อนหล่อเลย
โอ้
เลือกแดนเลยครับ
ให้เกียรติเพื่อน
ครับเดี๋ยวผมฝั่งโน้นก็ได้ครับ
ฝั่งนู้นครับเชิญครับพรชัยฝั่งนี้ครับเชิญครับและในวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักพากย์กีฬาระดับประเทศครับขอเชิญพบกับอาจารย์ไพโรจน์กิ่งแก้วครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมไพโรจน์ กิ่งแก้วนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาบรรยายตะกร้อแมตช์พิเศษแมตช์นี้นะครับ คุณทินกรพันเทศหรือว่าคุณหนึ่งเจ้าของฉายาทินกรร้อยท่านี่ก็ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่โชคโชนอย่างยิ่งครับกับการแข่งขันตะกร้อลีกในเมืองไทยของเราครับวันนี้เจอกับพรชัยเค้าแก้ว นักตะกร้อของไทยเรานี่คะแนนแรกครับคุณ ทินกรร้อยท่านะฮะ เปิดลูกเสิร์ฟของพรชัยเค้าแก้วอาจจะเบาไปนิดนึงฮะลูกเลย อยู่ในแดนหลังนะฮะ แล้วจังหวะที่ยกลูกเอาตัวสอดใต้ลูกเตะเนี่ยคือถ้าเป็นตะกร้อปกตินี่มันคืออยู่เลยวงกลมเสิร์ฟครับโอกาสในการที่จะเอาตัวสอดใต้ลูกแล้วเตะลูกนี้ผ่านเน็ตเนี่ยยากอย่างยิ่งฮะ คะแนนแรกเป็นของพรชัยครับ ทินกรเสิร์ฟมา และพรชัยเปิดสวยเล่น2จังหวะเท่านั้นนะฮะ โอ้โห นี่คือนักตะกร้อที่รักษาสภาพร่างกายได้ดีที่สุด ทั้งสองคนนะ ของวงการตะกร้อในบ้านเรา ดูจังหวะที่พรชัยเค้าแก้วเอาตัวสอดใต้ลูกเตะนะฮะ เนี่ยครับตาเนี่ยจ้องไปที่ลูกแล้วก็คุณทินกรร้อยท่าเองจะว่าไปแล้วเองก็อ่านถูกครับว่าลูกจะมาทางไหนฮะเพียงแต่ว่าลูกจากเท้าของพรชัยเค้าแก้วมันอาจจะแรงไปหน่อยครับเลยทำให้เปิดลูกขึ้นมาเล่นไม่ได้2-0ครับ พรชัยนำ เสิร์ฟไม่แรงเปิดลูกนี้ไม่ถึงกับดีมากโอ้โหแต่ว่าดีดด้วยหลังเท้าลูกนี้ยอดเยี่ยมฮะ พรชัยเค้าแก้วอ่านผิดฮะ
ลงครับ
เนี่ยเราบอกแล้วลูกนี้ลงฮะ เป็นแต้มของคุณทินกรร้อยท่า เสิร์ฟมาถึงแรงมาเปิดไม่ถึงก็ดีฮะด้วยหลังเท้าแต่ว่ายกลูกสูงมาสวยมากครับพรชัย เอาตัวสอดใต้ลูกเตะลูกนี้เยี่ยมมาก ยกนิ้วให้เลยฮะ
กระโดดหน้าเน็ตอย่างนี้เลยเหรอ
คือจังหวะเปิดด้วยหลังเท้าของพรชัยเนี่ยลูกไม่ได้สูงมากนะฮะ และไม่น่าที่จะ ยกลูกลอยมาเล่นจังหวะสุดท้ายได้แต่ว่าพรชัยทำได้ แล้วจังหวะเอาตัวสอดใต้ลูกเตะเหมือนแต้มเมื่อสักครู่เลยฮะ ทิศทางเดียวกัน คุณทินกรร้อยท่าเองก็อ่านถูกต้องเหมือนกัน แต่ด้วยความแรงฮะเลยเปิดลูกมาเล่นไม่ได้ พรชัยนำ 3-1ครับคราวนี้เปิดสวย ยกมาให้แล้วลูกโห หมุนมาตัวสอดใต้ลูกเตะลูกนี้ได้ เรียกว่าเต็มข้อฮะ 2-3 ดูภาพช้าอีกทีนึง สเต็ปเดียวกันเป๊ะกับของพรชัยเค้าแก้วแล้วฮะ นี่ครับอ่านถูกเหมือนกันพรชัย แต่ว่าก็เปิดลูกมาเล่นไม่ได้2-3 สูสีฮะ เรียกว่าพรรษาตะกร้อนี่ก็พอๆกันแหละครับแล้วขึ้นมาเหยียบหน้าเน็ตครับพรชัย โอ้โห นี่ขโมยวิชาของคุณวิรัตน์ ณ หนองคายฮะสตาฟโค้ชทีมตะกร้อหญิงของไทยเราในชุดปัจจุบันคุณวิรัตน์นี่เจ้าของฉายาเหยียบบรรลือโลกนะอดีตนักตะกร้อทีมชาติไทยของเราครับเปิดพอได้อยู่ แล้วขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โห ใช้ฝ่าเท้าปาดลูกลงไปพรชัยอ่านไม่ถูกเลยฮะ ดูจังหวะขึ้นนะ จังหวะที่เอาตัวสอดใต้ลูกทำท่าเหมือนจะดีดด้วยหลังเท้านะแต่ว่าไปพลิกโผกลางอากาศครับใช้ฝ่าเท้า ปาดลูกนี้ลงไปสวยมากๆพรชัยเองอ่านไม่ถูกครับ
ไม่รู้จะกันยังไงพรชัยครับเมื่อกี้เดาได้ไหม
เดาไม่ออกเลยครับเพราะว่าเขาต้องควางอยู่บนอากาศก่อนนะเมื่อกี้
เนี่ยครับพรชัยยังบอกฮะ
หลงทาง
อันนี้พรชัยบ่นว่าเดาไม่ออก
ควงอยู่นาน
ต้องควงอยู่
เดาไม่ถูกหลงเลยพรชัยยังยอมรับฮะโอ้โหเนี่ยครับไม่อย่างนั้นไม่ได้ฉายาทินกรร้อยท่าสำหรับคุณทินกรพันเทศหรือคุณหนึ่งครับเปิดสวย ข่าวนี้ป้าลูกลอยเน่งๆหน้าตาข่ายแล้วยกสูงแบบนี้เนี่ยของชอบของพรชัยฮะ แชมป์เอเชียนเกมได้เหรียญทองทั้งทีมเดี่ยวทีมชุดนะครับมาตั้งแต่เอเชียนเกมครั้งที่ 14 ที่กรุงปูซานเกาหลีใต้จนกระทั่งครั้งล่าสุดเนี่ยครับที่จาการ์ตาปาเลมบังที่อินโดนีเซียซึ่ง workpoint ก็ทำการถ่ายทอดสดให้ได้ชม 5-3 ครับ ยังเกมไม่จบง่ายๆฮะดวลกัน1-1แบบนี้คุณธินกรครับเปิดสวยแล้วขึ้นมาเหยียบเอาคืนบ้างครับโอ้โหนี่ครับ
ลูกทีบลูกหลอกลูกหลอก
อย่างที่บอกฮะ ทันกันครับ คุณหนึ่งหรือว่าคุณธินกรร้อยท่าเองนี่ก็ เรื่องของ การแข่งขัน sepak takraw ก็ถือว่าโชคโชนอยู่แล้วนะฮะ เล่นทุกระดับ 4-5 ก็ไม่แน่นะครับ ครับเสิร์ฟไปพรชัยเปิดเยี่ยมยกมาให้แล้วโอ้โหเจอบล็อกจากคุณธินกรครับ เนี่ยครับยกนิ้วโป้งให้เลยครับยอดเยี่ยมมากๆครับ คือดวลกันตัวต่อตัวแบบนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับในการที่มาบล็อก จังหวะขึ้นเล่นหน้าเน็ตของฝั่งตรงข้าม โดยที่พรชัยเองก็ถือว่าเปิดเยี่ยมมากๆครับ ดูฮะ ทุกอย่างนะเป๊ะอยู่แล้วครับยกมาก็สวย แล้วขึ้นมาลูกนี้ จังหวะ ใช้ฝ่าเท้าปาดแต่ว่าโอ้โหจังหวะขึ้นบล็อกของคุณธินกรยอดเยี่ยมมากๆคือรอให้พรชัยเนี่ยขึ้นไปก่อนนะครับรอให้ขึ้นก่อนแล้วตัวเองเนี่ยขึ้นทีหลัง แล้วจังหวะเนี่ยถูกต้องทุกอย่างครับ5คะแนนเท่ากัน พรชัยเสิร์ฟไปคุณธินกร มายกไม่ถึงก็ดีมากแต่ว่าโอ้โหดูครับยังใช้หลังเท้าฮะดีดลูกนี้ วางขนานเส้นข้างนะครับ พลิกกลับขึ้นมานำฮะ6-5 ดูอีกทีฮะ เปิดก็พอได้อยู่แต่ว่าจังหวะยกเนี่ยลูกมันหนีมาไกลนิดนึงแต่ว่ายังตามไปตัวสอดใต้ลูกแล้วดีดด้วยหลังเท้าลูกนี้ยอดเยี่ยมมากๆพลิกตะข่ายนิดนึงด้วยดูครับพรชัยดักผิดเลยฮะ โอ้โห ชั้นเชิงถือว่า เหลี่ยมตะกร้อพอกันฮะ6-5ครับพรชัยเปิดดี ยกไม่ถึงก็ดีมากแต่ว่ายังเตะลูกนี้ผ่านเน็ตไปได้ เสมอกัน6-6ครับโอ้สมกับเป็นแมตช์มิตรภาพจริงๆฮะ ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับ ดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับเสิร์ฟด้วย ต้นขานะครับแล้วพรชัยเองก็เปิดลูกนี้ ถือว่าทำได้ดีฮะเนี่ยครับเป๊ะทุกอย่างฮะ ก่อนที่จะเอาตัวสอดตะลูกเตะลูกนี้นี่คือ ชั้นเชิงของสุดยอดตะกร้อของเมืองไทยด้วยกันทั้งคู่ฮะก็เสมอกัน6-6 คะแนน ยอดเยี่ยมทั้งคู่ฮะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ไพโรจน์ครับ ท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมครับกติกาบอกไว้ว่าใครได้7แต้มก่อนคว้าชัยแต่สิ่งที่ผมเห็นคือมันมีมิตรภาพเต็มเปี่ยมอยู่ในสนามครับอีกฝ่ายหนึ่งทำได้อีกฝ่ายยกนิ้วให้ดังนั้นผมว่าในบางครั้งไม่จำเป็นต้องมีชัยชนะครับเพราะเราเห็นว่ามิตรภาพในวันนี้คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วครับทั้งคู่เสมอกัน6-6
มีดิวส์ไหมคะ จริงจริง
ครับ
ครับ
นักกีฬาจับมือกันครับ เดี๋ยวเชิญตรงนี้นะครับเชิญตรงนี้นะครับ ท่านคณะกรรมการครับได้เห็นความสามารถได้ทราบเรื่องราวชีวิตแล้วรู้สึกยังไงกับหนึ่งครับทินกรร้อยท่า
จะบอกว่าเมื่อกี้เป็น หนึ่งในแมตช์กีฬาที่ดูแล้วมีความสุขมากๆเลยครับ
อืมอืม
คือมันไม่ใช่การแข่งขันเลยเหมือนที่พี่ซุปบอกมันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นเกียรติที่ได้ดูในวันนี้นะครับแล้วก็สำหรับพี่หนึ่งเองเนี่ยผมเคารพในคติการใช้ชีวิตของพี่หนึ่ง ผมว่าพี่หนึ่งจะเป็น ตัวอย่างให้กับเด็กๆน้องๆหลายคนที่กำลังดูอยู่ เด็กบางทีเราคิดว่า เราไม่มีนู่นไม่มีนี่แต่แทนที่เราจะเอาเวลาไปคิดว่าเราไม่มีอะไรอ่ะเราเอาเวลาไปคิดดีกว่าว่าเรามีอะไรแล้วเราทำอะไรได้บ้างกับสิ่งที่เรามีครับ ความฝันของใครมันเป็นของคนนั้นครับต้องเดินไปหยิบด้วยตัวเองฉะนั้นเนี่ย คุณมีเท่าไหร่คุณก็ต้องใส่ให้เต็มที่ครับผมขอบคุณที่มาสร้างแรงบันดาลใจด้วยกันในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
แล้วพรชัยครับรู้จักกันมามากกว่า20 ปีรู้สึกยังไงกับเพื่อนคนนี้ครับ
ก็ สำหรับส่วนตัวผมนะครับก็รู้จักกันมานานแล้วจริงๆครับเขาเป็นนักตะกร้อที่มีความสามารถเยอะจริงๆครับบางทีผมก็ต้องศึกษาจากตัวเขาเพื่อที่จะนำมาใช้ในตัวผมด้วยครับก็สุดยอดจริงๆครับคนนี้ครับ
นี่คือเพื่อนยกย่องเพื่อนซึ่งกันและกันนะครับ
แต่ละคน
หนึ่งก็เหมือนนักกีฬาทีมชาติหลายๆคนครับที่ก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตแล้วเมื่อถึงวันหนึ่งที่ตัวเองตั้งหลักได้เนี่ยหันกลับไปมองแล้วก็พบว่ากีฬาพาเขามาสู่จุดนี้ก็อยากจะมอบความฝันเป็นอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาสขาดแคลนครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเราให้ ผ่าน
ผ่านค่
ผ่านครับ
ครับ
ะ
หนึ่งครับ ผมแจ้งเรื่องทินกรร้อยท่า ตั้งใจจะมอบความฝันให้เด็กไปยังผู้ใหญ่ King Power แล้วทาง King Power เตรียมอุปกรณ์กีฬาเหล่านี้ไว้ให้
ครับ
หนึ่งหันทางด้านนี้ครับสบตาเพื่อนไว้ครับสบตาเพื่อนไว้
ไม่นะไม่คิดอะไรกันนะไม่คิดอะไรกันนะ
ทีมงานครับขอความฝันของหนึ่งด้วยครับ หนึ่งครับหันมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
อุปกรณ์ลูกตะกร้อ เน็ตแล้วก็ชุดกีฬาทั้งหมดนี้มอบให้กับหนึ่งจาก King Power รวมมูลค่า 44,000 บาทครับ
ขอบคุณครับ
และแรงบันดาลใจของเราในวันนี้นะครับจากหนึ่งทินกรร้อยท่าครับ ขอบคุณมากครับหนึ่งและพรชัย เค้าแก้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับทั้งสองคนครับ
หลังจากใช้ความสามารถคว้าความฝันได้สำเร็จ พี่หนึ่งพร้อมด้วยทีมงานซูเปอร์ฮันเดรดก็ได้นำอุปกรณ์ตะกร้อไปส่งมอบต่อให้กับน้องๆที่โรงเรียนต่างๆครับ
สำหรับวันนี้ก็คือผมก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ทำให้ฝันของผมเป็นจริงที่ได้มาให้อุปกรณ์กีฬากับน้องๆที่เขายังขาดโอกาสมีความสุขครับที่ได้เห็นรอยยิ้มจาก น้องๆ
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปนที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
รวมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ